วันนี้ได้จะออกไปใช้ชีวิตโดยการที่ไม่ใส่ไม่ใส่กางเกงในหลายหลายคนขอมาเยอะมากบอกว่าให้พี่ได้กับพี่ไว้อะเต้นคู่กันตะทีทั่ขาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้จะออกไปใช้ชีวิตโดยการที่ไม่ใส่ไม่ใส่กางเกง ายดังนั้นคือบอกเลยว่าสุนทรพีเศษมากแล้วก็วันนี้นะคะวันแดงเดือดคุณผู้ชายก็อย่าขัดดิฉันนะคะไม่งั้นดิฉันจะวินแต่คุณเป็นแดงเดือดคุณไม่ใส่กางเกงในออกไป, <c oughs> ปไหวเหรอเอา้าไหวดิีมินเหรอปืนชักปืนชักพันหน้าทำไมมัเขามีแบบนี้กันแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมเอออยาให้มันเป็นอุปสรรคนะอลอรีเอผ้าหนาไมแบบกางเกงรุ่นออาต้าสลิมนุ่มสบายเหมือนใส่กางเกงชั้นในท <Wow. S 2> ี่คุณบอกว่าคุณจะไม่ใส่กางเกงในออกไปเพราะคุณจะใส่กางเกง อันนี้ใช่ไหมถูกต้องได้จะไม่ใส่กางเกงในของได้ออกไปแต่ว่าด้าจะใส่กางเกงลอดีเอทเอาต้าสลิมที่ออกใหม่อันนี้โอ้แล้วคุณจะไปฉีกแห้งฉีกขาตีลังกงตีลังกาไม่หกเลยเธอเหรอเดี๋ยวจะพาไปทดลองให้ดูเลยว่ามันจะเลอะไหมนี่ไม่ใช่มันเด็กแต่อย่างใดนะคะนี่คือการทดลองที่ทุกคนจะต้องเห็นภาพนี่คือ,ท,อ,ท,ท,คอ,คอท้องน้อยของสอดอเองนะคะที่กาลังเป็นประจําเดือนอยู่เห็นปะปึ๊บนะแม่เห็นไหม <S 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 ทีนี้ด้าจะให้พี่ไว้ใส่นี่ลอรีเอทแบบกางเกงนะคะเอาต้าสลิมรุ่นใหม่ตัวนี้ใส่เลยแะเลย ่ายมากหรอสวมปุุบเดียวเนี่ยแล้วแบบเนี้ยนะบางกระชับดีมากนี่มึงหลอกให้กูใส่ผ้าดำไมาใส่ผ้าดำไมาให้มึงเนี่ยเห็นไหมเห็นบ้างทุกคนบางสุดๆยาวสุดๆแล้วคือนางยืดได้แบบเยอะมากแล้วคือไซส์ L นะยืดได้ทั้ง43นิ้วจบแล้วไม่เลอะไม่เปื้อนแบบหูยให้ความมั่นใจทั้งวันทุกคนบอกเลยเนี่ยเห็นปะจะหมุนกี่เบอร์นะจะควงกี่องศาก็รอดมันดีมากทุกคนทุกคนต้องใช้อย่างนี้เอาเทปปิดไว้หรือเปล่าคุณหมิ่นรอบที่สองแล้วอ่ะยังไหล คือให้ชีวิตเราเป็นอย่างเนี้ยเป็นบ้าๆบาๆบอยพราะทุกวันคือรันเวย์ตามนั้นเดี๋ยวเราไปเต้นกันเป็นไงพร้อมมากวันนี้ฉันฉีกขาฉีกขาเลยโอ๊ยคนคะวันนี้เราจะมาเอาใจาสายแดนตอนนี้ติ๊กต็อกมาเนาะคือเราก็ต้องเป็นแบบดาวติ๊กต็อกอะไรอย่างงี้แล้วคือแต่ก่อนไม่มีใครรู้จักบางคนเนี่ยเต้นจนคนรู้จักถ้าเขาเต้นแล้วจะมีคนรู้จักเขาใช่ไหม <laughs> ร้องเพลงก็ยังเพี้ยนเลยหายใจยังเพี้ยนอ่ะเป็นชาเลนจ์แรกที่จะเห็นไว้เต้นเพราะว่าไว้เป็นคนที่ทั้งร้องเพลงก็เพี้ยนทั้งเต้นก็เพี้ยนเล่นแรงมากไม่ได้วันนี้เป็นเมนนะคะแต่ว่าครูถึงนานแล้วเราโมจะเล่นเล่นอยู่ดีลัทุกคนนี่คือครูรัชชีของเรานะคะเป็นมนะวันนี้เลยนะก็ได้หรอได้พร้อมไหมเนี่ยพร้อมพร้อมมากบอกเลย ขอขอสีขาส่องเองไปซื้อถุงเท้าก่อนโอ้โหเดี๋วเต้นแล้วเต้เหม็นเต้เม็นหลายหลาคนขอมาเยอะมากบอกว่าให้พี่ได้กับพี่ไว้อ่ะเต้นคู่กันจะทีเพราะเห็นพี่ได้เป็นเรียนซอมเต้นเดี่ยวพี่วจะเต้นได้เหรอพิ่มื่อไงโอ้โหกากความหนักใจไปที่ครูคือเจอกันทีไรคือหางานหินมาให้ตลอดต้องหินแต่ถ้าเป็นงานไม่ได้กักเคยเหม็นถ้วได่านี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าปะทุกคนปะตามไปเต้นด้วยกันมา วันเดง่ะวันเดียวดิสตอดองอ่ะวันเดียคือตอดองจะมาเบิร์นหรือว่าเอาเข้าจะใส่ไขมันไปกินไหวไห้ยไมได้ไม่ไดไม่เอาไปได้แล้วคือข้างบนรอแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วหิวข้าวมากเลยทุกคนที่ซื้อขนมปังมาลองท้องก่อน นี่จะบอกว่าเคล็ดลับที่ได้ผอมลงที่ทุกคนถามอะ่ะคือการเต้นเพราะได้เป็นคนที่ไฮเปอร์มากแล้วเราออกกําลังกายบนลู่วิ่งหรือการไปวิ่งหรือการไปฟิกเน่ะได้ยนะัยงมากคือ15ทีฉะนั้นคือได้เลยรู้ว่าแพชชั่นในการออกกำลังกายของได้คืออะไรและได้ชอบอะไรแล้วตอนนี้ไหมได้ก็ผอมลงโอเคนี่แหละที่ที่เรามาประจำเมื่อคืนนี่มินิสไซต์เดอะสตีชั้นสองนะคะทุกคนดาวติ๊กต็อกมีนี่กันรบีก็ต้องเต้นให้เป็นแต่ว่าที่นี่ก็จะมีผู้หญิงน่ารักน่ารักถึงแล้วถึงแล้วุกคนถึงแล้วาต้ะ ไรย่องจิบทอ้องเรื่องจิบท้องตึงมากเลยอ่ะอย่างได้น้ำร่อยมากไปพูดปาอดอุ้ยนี่น้องรอแล้วทุกคนสวัสดีครับ i n เนี่ยเห็นปะนี่ขนาดผ่านไปแค่สองแปดเองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหงื่อกูแตกแบบว่าดูดีรักแล้วมาแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นปะมันได้เบิร์นจริงๆนะมันดีมากแล้วเราจะรู้สึกว่าสรีระเราสวยแล้วเป็นคนมีกรุ๊ปเป็นคนมีกรุ่ปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเต้นในผับนะผู้ชายเร็งบอกเลยตอนเต้นในผับเราเต้นไปไงก็ยืนหนู่่างผู้หญิงมีซาาค หวานเป็นลมขมเป็นยาเวลาผู้ชายเดินมาให้แกล้งเป็นลมแกล้งเป็นลมอ้าจริตจริตแกล้งเป็นลมแล้วผู้ชายไม่รับเลยนะใช่รับรับแล้วเอานาฬิกากระเป๋าเอาเงินไปรู้ใช้กับ ไปอย่างนี้นี่นี่คนนี้เขาแบบว่ารีบเคลียร์งานรีบตามมาเลยนะอย่ามาดูพี่ฝากดูพี่ไว้ฝากดูพี่ไว้วันนี้เราจะซ้อมกี่ชั่วโมงถึงจะได้เต็มพี่ไว้สามสี่ห้าหกเจ็ดดูนะไวยกไม่ได้ไว้ไม่ยกแบบนี้คือมันคนละข้างกันไม่ไว้ยกเยอะอะไรห้า โอ้เสร็จปั้งขึ้นเลยไม่งอเข้าอยนี้ดีนะเรับเฮ้ยเฮ้ยแมวขาออกวีขาออกเป็นลำเลยเมื่อกี้าาเดน้งว มันดีมากเห็นยปาวันนี้ได้เต้นทั้งวันคือไม่เลอะเลยไม่ใช่แผ่เพลทต้องรู้เล้วมีมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมีนี่ผ้าทำไมแบบว่าเป็นกางเกงใส่ได้เลยนี่มึงดูดูอู๋เชฟบ้าโบ้เลย์เป็นเมนต้องใส่กางเกงในเลยเพราะว่าปกติเราเป็นเมนใช่ไหมเมนเปื้อนกางเกงในกูต้องทิ้งกางเกงในเลยอันนี้ไม่ต้องแล้วมันระคายเคืองอะไรไหมไม่คันอ่ะมึงเห็นตูดไหมล่ะตูดเรียบมากอ๋อวันนี้ดูตูดแบบเฮ้ยคือบัวบ้าดูไม่เหมือนเป็นประจำเดือนอ่ะไม่เป็นแล้วมันไม่เลอะใช่ไหมแอม็นคนใช้ไม่รู้หรอหนูใช้ แนะนําให้ใชร์หนูอะแล้วนอนกลางคืนนะกิ้งไปเลยไม่ไม่เปื้อนปกติแล้วที่นอนกูอันละเป็นแสนนะเปื้อนเมนต้องทิ้งไม่ไม่ไม่เขาไม่มีบอลลูนกูรู้หรอกสัตว์จะไปีกอยากให้กูมีบอลลูกก็แล้วกันนี่มันยืดหยุ่นมากแขมนะขออกางเกงอะว้าสูงนี่เห็นปะฉีกเตะขากูวิ่งแบบสบายมากไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยมึงใส่แล้วปึ๊บดึงพรวดเดียวกระชับเก็บไม่เลอะไม่เปื้อนไม่ต้องทิ้งอะไรทั้งนั้นทิ้งแต่ผัวทิ้งแต่ผัวนี่แหละที่ผัวไม่เข้าใจ คือตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะคะได้เพิ่งครึ่งทางแต่ว่าทุกคนอย่าจริงจังมากนะเพราะว่าพี่ไว้เต้นครั้งแรกตอนที่เต้นในเกมแนักกูไม่นับนะคะเพราะว่ามันง่ายมันเหมือนแอโรบิกแต่นี่คือแบบเต้นจริงจังสไตฮิปฮอปฉันก็ประทับใจถ้าเกิดหลัวฉันเต้นเป็นน่ะมันจะหล่อขึ้นอีกเยอะเลยตอนนี้ก็หล่อเลวใช่ฟวานี่เต้นเป็น,นไหมเ,เดี๋ยวเรามาดูดเ,เ,นนเด็กแอคชั่นที่แบบเวลาได้บอกว่าได้ไม่ใส่เจลเลยนะทุกคนจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วคะ่ะทุกคนเราจะไปเต้นกันแล้วนะคะทุกคนรอดูตอนไฟนอทล้ว That I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever want to be alone. I don't really ever feel at home on my own in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here, Here I'll never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand. Need help. I don't want to be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so Cold outside, I'm alone, I'm all right. It's so cold outside, I'm alone, I'm all right. Oh. เหนื่อยมากเลยทุกคนครั้งแรกในการเต้นแล้วก็เลื่อนไม่ได้ด้วยนะก็คือนัดครูมาแล้วนัดห้องซ้อมมาแล้วแล้วเสือกไปเมินไปเมิตอนนี้คือทุกคนขาล่อยมากเลยเนี่ยคือที่เมื่อกี้เราเต้นกี่ชั่วโมงอะเดี๋ยวฟลุตมันฟลุตอะมันจำเดือยมันฟลุตมันฟลุตเมื่อกูจะเป็นเมนนี่กูต,ต้องไปเต้นกับหัวแล้วเป็นไงวันนี้เขาเต้นเป็นไงไหนไหนไหนฟังจากปากบีดิเอาถามครูก่อนไหให้ครูให้แต่เนี่ยจะบอกว่าจากเต็มสิบอะถ้าวันนีไน้ไว้เต้นครั้งแรก ไม่ต้องอวยเพราะผวกูหลอนไม่ต้องอวยหือว่าความจาได้อยู่ไวเต็มที่แล้วคนดูว่ายังไงไวเต้นเป็นยังไงครั้งแรกอาจจะเป็นเหมือนแง่งงแง่งหน่อยนะคะต้องคิดว่านี่คือครั้งแรกของนางนี่คือครั้งแรกของผมจริงๆแต่ถือว่าพี่ไว้ก็จะความจําดีแต่ตอนนี้ดิฉันก็หมดแรงไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้ายันค่มนี่ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะเต้นเสร็จปุ๊บไปละกินหมูกระทะไม่ได้เลยเลยก็ยังดีที่ได้เบรนออกแล้วค่อยไปเอาข้าวนะคะแต่บียังปวดท้องอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวบีก็นอนดิ้นทั้ง แต่ว่าอะไรผ้าละมายังเกงในลอรีเออัลาต้าสลิมเรียบร้อยแล้วนะคะคนี่นี่นี่นน <c oughs> ไปซื้อในเซเว่นอีเลเวนตอนนี้นะคะทุกคนลอรีเอรุ่นอัลต้าสลิมมันมี M กับ L ใชไซส์ L นี่คือยืดได้จนถึง43นิ้วอะ่ะแล้วบีใส่ไซส์ L ป่ะ <c oughs> ไม่ต้อใส่ M อ๋อ <laughs> พลังพอดียืดหยุ่นได้แบบสบายมากทุกคนนอนกิ้งออาจริงเนะี่ยปกติแล้วใวการนั่งโซฟานี้นะใช่พราะมันเปื้อนแล้วมันเป็นหนังกำมะหยี่มันซักไม่ออกแล้วคือมันจบเลยนะแล้วต้องเอาน้ำมาถูแต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยเขามีเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นแบบทำแบบกางเกงมาเลยทุกคนนุ่มสบายเป๊ะเป้ากำลังดีแล้วคือมกิ้งแบบอันนี้คือเขาถามในมุมของผู้ชายอยากรู้ว่าพอมันใสอ่ะมันไม่ใช่กางเกงในที่มันแบะแบบเหมือนเมื่อก่อนนะมันรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างงี้ไหมไม่อึดอัดก็เขาเห็นไหมได้ใส่ตลอดเลยไม่อับอับชื คือมันเป็นเหมือนเราแสงเกงในทั่วไปแล้วคือเราไม่ต้องกังวลเรื่องการที่แบบประจำเดือนจะเปื้อนังเกงในทุกคนไม่หามาใช้เนี่ยเห็นปะใช้เสร็จแล้วทิ้งแล้วคือเราอัดเป็นแบบประจำเดือนอยู่แค่ประมาณ3-5วันถึง7วันคุ้มมากเนี่ยเปลี่ยนแค่วันละ2ตัวกําลังพอดีนะเออมันก็คล้ายๆแฟมเพิร์ดเด็กคล้ายๆแฟมเพิร์ดเด็กแต่ว่ายืดหยุ่นได้ดีมากดูดิยืดหยุ่นนะคะ มีลายด้วยน,น้องแบบน่ารักสีชมพูเห็นไหมคะอันนี้คือไซส์ส M นะไซส์ M แล้วไซส์ L คือได้แบบบิ๊กมาม่าเลยนะบิ๊กมาม่าก็มานี่น้องไม่อับชืน้นมันไม่ออกด้านข้างเห็นปะ <laughs> เก็บน้ำได้อยู่แบบดีงามมากแล้วคือได้เลิฟมากได้เลิฟมากเลิฟที่สุดเลิฟแบบจะหาได้ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะที่ประเทศนี้หรือว่าในโลกนี้ที่ได้เกิดมาทันยุคที่เป็นผ้านามัยกางเกงในมาตอบโจทย์ได้อย่างดีงามมากแม่ขอบคุณมากที่คาร์ลอรีเอตนะคะทำออกมาได้ดีขนาดนี้จริงๆตอนที่เห็นได้ทดลองเมื่อเช้านี่ก็ตกใจเหมือนนกัะ พวลงลูกโป่งแล้วแบบเออมันไม่หยดอะไรออกมาเลยวันนี้ได้ไปเต้นมาพอเต้นปุ๊บก็ไม่มีหดเลอะเทอะอะไรออกมาเลยแล้วก็เดินไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมหาซื้อง่ายมากไปซื้อลอรีเอเอาต้าสลิมแบบกางเกงไซส์ L ได้สเต็มเซเว่นกลับคืนมาทั้ง12บาทคุ้มมากแม่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่23กันยายนยังทันเด้อได้สเต็มไปแรกอะไรตั้งหลายบาทเด้อเรียบร้อยนะคะไปยาสําหรับแฟนเพจลูกเพจเราไปเรียบร้อยคนที่ยังไม่รู้ก็มีเยอะนะเราต้องทันโลดจัดไปแล้วทุกคนจะสบายใจมาก Uhm ะะไม่มีเลอะแรงยังเหลือเหรอวินยังไงก็ไม่มีเลอะนั่นแหละไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ขากูแตกแน่นอน